อัศจรรย์ตายแล้วไม่เน่า คำอธิบายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้เขียนเคยไปที่วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปนมัสการศพของหลวงพ่อท่านหนึ่ง ปรากฏว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อย มีเล็บและเกศางอกออกมา เป็นที่อัศจรรย์ใจ และเกิดความสงสัย เมื่อมีโอกาสได้กราบเรียนหลวงปู่ดู ท่านอธิบายว่า ผู้ที่ตายแล้วไม่เน่า มีสามประเภท หนึ่ง ผู้ที่กินว่าน สอง ผู้ที่มีคาถาอาคม เสกข้าวกินประจำ และสาม พระอรหันต์ อธิษฐานทิ้งร่างไว้ ให้คนสักการะกราบไหว้ ตัวอย่างเช่น หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้เขียนเกิดความไม่แน่ใจ เพราะเราไม่สามารถตัดสินได้ว่า องค์ไหนเป็นพระอรหันต์ หลวงปู่บอกว่า เราต้องดูที่ปฏิปทาหรือราศี พวกที่กินว่าน หรือมีคาถานั้น จะไม่มีราศี ผิวพรรณไม่สดใส ผู้เขียนจึงได้ปรารภกับหลวงปู่ โดยกล่าวอ้างถึงสมัยก่อน หลวงปู่มีผิวพรรณค่อนข้างดำ แต่ในปัจจุบัน หลวงปู่มีราศีสดใสสวยงาม แม้แต่หลวงปู่บุตรดา เมื่อก่อนเขาว่าท่านผิวดำเหมือนกัน หลวงปู่ตอบว่า ไม่ต้องสงสัย กระดูกท่านยังฟอกเป็นธาตุได้ ผิวพรรณทำไมจะฟอกไม่ได้ เคยมีผู้มีบุญท่านหนึ่ง มากราบนมัสการหลวงปู่ เมื่อท่านผู้นั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ได้ถามว่า แกว่าข้ากับเขา ราศีใครดีกว่ากัน ผู้เขียนรีบเรียนว่า ว่ากันตามตรง หลวงปู่ราศีดีกว่าครับ หลวงปู่ยิ้ม ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า นั่นคือราศีทางโลก สู้ราศีทางธรรมไม่ได้ หลังจากที่ผู้เขียนสอบสัมภาษณ์ปริญญาโทเรียบร้อยแล้ว ได้กลับมานมัสการหลวงปู่อีกครั้ง พร้อมกับรายงานผล เนื่องจากก่อนจะไปสอบ ผู้เขียนได้ขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วยเหลือ ท่านพยักหน้ารับ ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่มีอารมณ์แจ่มใสมาก ท่านพูดว่า ข้าอธิษฐานบารมีพระ แผ่บุญกุศลไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาของแกนั่นแหละ เอาบุญให้เขา เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา สามคนข้ารู้ชื่อ แต่อีกคนไม่รู้ เลยขอให้สามคนถาม อีกคนคอยนั่งฟัง ซึ่งก็เป็นจริงดังที่หลวงปู่พูดไว้ ผู้เขียนได้สนทนากับท่าน จนถึงเรื่องคาถามหาจักรพรรดิ ผู้เขียน หลวงปู่เป็นผู้แต่งคาถาบูชาพระ คาถามหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ หลวงปู่ตอบว่า สำเภาเขาสร้างพระพุทธรูป อยากได้คาถาบูชาพระ ก็เลยมานึกเอาเอง มันจะผิดอยู่หน่อย ตรงคำบูชาที่มีนะโมพุทธายะ แล้วก็ยะถาพุทโธนะ หรือแกว่าไง ผู้เขียนตอบว่า ปกติการตั้งองค์พระ การอธิษฐานให้เป็นพระ โบราณเขาใช้กันว่านะโมพุทธายะ ยัตถาพุทโมนะ ดังนั้น การที่หลวงปู่กล่าวเช่นนี้ ต้องการให้คาถาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าปางมหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ หลวงปู่พยักหน้ารับ พร้อมทั้งกล่าวว่า คาถาบทนี้เป็นของดี มันท่องไว้ทุกวัน ปกติเขาไม่ให้กันหรอก เพราะเขากลัวลูกศิษย์ดีกว่าอาจารย์ แต่ข้าไม่เคยกลัว ไม่เคยปิดบัง ท่องให้ดีนะ อีกหน่อยก็จะรวย เพราะมีการข่าวถึงพระศิวลี ผู้เลิศในทางลาภไว้ด้วย อาบน้ำอาบท่า อาบไปเสกไปก็ได้ กินข้าวก็ได้ ดีทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าบอกพวกแก ข้าทดลองมาแล้วทั้งนั้น เมื่อดีแล้วจึงมาบอก ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา และการหมั่นฝึกฝนปฏิบัติ คนเราอยู่ดีๆจะให้รวยได้อย่างไร ต้องปฏิบัติให้ดีเสียก่อน ตัวอย่างข้าเมื่อก่อน ต้องไปยืมเขามาซื้อธูปซื้อเทียน ใบชามาเลี้ยงแขก เดี๋ยวนี้ของกินของใช้มีให้เกลื่อนกลาดไป เรามาพบไม้งามเมื่อขวานบิน แกว่าจริงไหม ของดีของอร่อย กินก็ไม่ได้ ฟันไม่มี หลวงปู่หัวเราะ แล้วก็เสริมอีกว่า คนเราต้องทำให้ดี เมื่อดีแล้วจึงรวย แล้วจะได้ไม่ซวย พระจะดีจะต้องหมดอยาก ถ้ายังอยากอยู่ ก็ไม่ใช่พระดี